พึ่งใหญ่ทำไมมันมันไม่บินอ่ะขาดน้ำพึ่งใช้น้พ่งเต้่อ๋อยชักชวนนะให้ชักชวนซ้อนจับโอ้ชวนพึงใหญ่นะวันไหแม่ซื้อเราค้าไม่กี่คนเท่านึ้น嘛เออดีเราพอดีเลยเข้าเงาเยากินเงากินเงาไปดินเงาไปดินนะโอ้อะไรอีกเพ่